ตอนนี้เราอยู่พระธาตุแช่แห้งค่ะ
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพชรรัตน์ก็คือ
ไม่ไหวแล้ว
พูดอยู่นี่ เฮ้ย สวัสดีทุกคน ยอง วันนี้น่านเราจะอยู่ในแผนของการ
ไปไหนคะ
ทำบุญไหว้พระแล้วก็เที่ยวในเมืองน่านนะครับ วันแรกเดี๋ยวพาไปวัดที่พี่ตาอยากไปก่อนวัดประจำปีเกิด
ปีเถาะนะคะ
คนไหนเกิดปีไหนโชคชะตาตรงกันก็สามารถ จีบได้
มันไม่ใช่เลย โอเคอะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะ
ตอนนี้เราอยู่พระธาตุแช่แห้งแล้วค่ะ
ข้างหลัง เลือกเลย ใส่ตู้เลยใช่ไหมครับ ทำไปวันนี้จะประสบความสำเร็จโดยอันดับแรกขอให้มีผู้ติดตามมา ดูสบายกว่าดิ โอ้สบายแบบ สวยมาก พร้อมบอก
สิ่งที่กำลังจะเกิด
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพชรรัตน์ก็คือ สิ่งนี้ สู้ๆนะทุกคน บ๊ายบาย
ให้เราขึ้นจริงๆเหรอ
จริง ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ก็จะสบาย
ใช่ไหม เราจะไม่หันมองข้างหลังนะ
ไม่สูงหรอก
ถ้าเราหันมองข้างหลังคือเราขาสั่นดิ๊ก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 เลยนะ
ต่อไป สู้ต่อไปได้ สู้ต่อไปได้
ตะคริว
เสียงหายใจแรงมาก
ไม่ไหวแล้ว เสียงหายใจ
แค่นี้เอง
เสียงหายใจคือแรงมาก
ถึงแล้ว นี่น่าจะเป็นในเมืองน่านทั้งหมด ไปไหนอ่ะ
ก็สวยมากแต่เหนื่อยมากเช่นกัน
ชิวๆเนาะบันไดกี่ขั้นเอง
300 กว่าขั้น
ภูกระดึงก็เดินมาแล้ว ไม่เสียชื่อเนาะ
เสียอยู่ มากนานมากแล้ว
ต่อไปเราจะไปวัดไหนต่อ
วัดภูมินทร์
ถึงแล้ว ถึงที่ไหน
บ้านนาก๋างโต้ง
อ้าว แล้วเมื่อกี้บอกว่าเราจะไปวัดกันทำไมแวะตรงนี้ได้
ชื่ออะไร ก็ตรงนี้ก็เป็นทางผ่าน ไหม
ไม่น่า
อยากกินกาแฟก็เลยมาแวะกาแฟกันก่อน
กองทัพต้องเดินด้วยคาเฟอีนครับ นั่งเป็นเสียง
อันนี้
พี่ตาชี้โดยที่แบบไม่คิดก่อนเลย เมียฝรั่งมากตอนนี้ <laughs> อันนี้ก็คือเจ้าของคาเฟ่ อันนี้เป็นไก่ มันมีมากกว่าไก่อะ หน้าตาดีมาก
หลับสบายเนาะ หลับสบายจังเลย โอเค ที่นี่ร้านป้านิ่มนะคะ จะหยุดทุกวันอังคารกับวันพุธนะคะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things
วัดภูมินทร์นะครับผม ก็คือจะมี พระองค์ไหนเนี่ยยิ้มให้เรามากที่สุด จากนั้นแล้วก็ขอพรกับองค์นั้นครับ
way back a year ago.
คนนี้เขาได้ที่แล้ว พอดีเลยใช่ไหม
มันคือจุดที่สูงที่สุด
ทุกคนคือจะบอกว่าเมื่อกี้เราจะหาอาหารกินที่ขวงเมืองนั่นแหละครับ แต่ด้วยช่วงนี้มันเป็นช่วงของเทศกาลเนาะก็เลยคนเยอะมากไม่มีที่นั่งกินเลย เราก็เลยจะเปลี่ยนที่ไปกินที่อื่น แต่เป็นที่ไหนนั้น เดี๋ยวให้เจ๊เป็นคนแนะนำ
เจ๊พาไป
<laughs> ว่าเจ๊พาไป นี่คือเพื่อนแนะนำมาตรงนี้เขาเรียกว่า
ที่พักครับ
ชีพาร์ค คือศูนย์อาหารแล้วก็มีลานเบียร์ขายด้วยนะครับ
อ่ะ อ๋อเราไปหาซื้อได้ใช่ไหม
ท็อปแล้วก็น้องอิง
วันนี้เราก็เที่ยวกันเต็มที่แล้วเนาะ
ขอกลับไปนอนก่อนนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปหาอะไร
ขยันขันแข็งจ้า สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
นะฮะซื้อผักจ้า มาได้จ้า ร้านขายผักอยู่ตรงเนี่ยตลาด อะไรอ่ะ เปิดทุกวันจ้าแม่ค้าใจดีมาก ชอบแถมแถมจนขาดทุนจ้า
เอาหนึ่งถุงครับ แล้วตอนนี้พวกเราก็ อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็เตรียมตัวเข้าดาวที่บ้านเพื่อน มาถึงแล้วครับบ้านเพื่อนทักทายฮะ
สวยมากตื่นเต้น
พร้อมไหม
พร้อมมาก
พร้อมที่จะ
กิน
<laughs>
เขาดาว
ยิ่งใหญ่เนาะ
ใช่
นี่เพิ่งเคยมาบ้านเพื่อนครั้งแรก โอ้โหเขาจัดให้แบบต้อนรับได้ดีมาก
เสียบ
เสีย
ไก่ไก่อบฟางไง
คือเอาไก่ใส่เข้าไปในขวด
แล้วในขวดนั้นมี
เพื่อ ไม่เอามีน้ำ
ดินใส่ก่อน
แล้วก็ราดน้ำเพื่อให้มัน ไม่ร้อนเกิน
อันนี้เราจะใส่ฟาง
เรื่อยๆครับ
ใส่แล้วรู้ได้ไงว่าใส่จนพออ่ะ รู้จักตรงไหนอ่ะ
เวลา
อ๋อมีเวลา
อย่าใช้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้
ประมาณกี่นาทีอ่ะชั่วโมงอ่ะ
ครึ่งชั่วโมง
จริงป่ะก็ใส่ฟางอันนี้
เรื่อยๆเรื่อย
อ๋อจนถึงครึ่งชั่วโมงใช่ป่ะ
ๆประมาณนั้น
อ๋อ
ไปเรื่อยๆ อบไปเรื่อย
ก็ชิวๆ อ๋อพอไฟไหม้เราค่อยใส่
มาลุ้นกันนะครับหลังจากที่อบมาแล้ว 30 นาที มันมาซุกเตี๋ยวอ่ะ
เย็น
ความไหม
6 โมงเช้าไป
1 2 3แช่แดง โอ้
นี่ไงสุ่ม
หอม ทานแล้วเนาะ จะลองชิมดูนะครับอร่อย
ร้อน
อร่อย
อร่อยไหม
สุดยอดเลยครับ สองมานี่แล้ว ตัวผู้อยู่นี่ เฮ้ย
Happy New Year ค่ะ
ขอบคุณท็อปมากนะที่จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่
ขอบคุณมากนะที่ทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้กินฝากขอบคุณแม่ด้วย
งานน่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ